สวัสดีค่ะ ทนายประนอม อัศววิบูลย์ มีคนมาถามว่าการงดเว้น ไม่กินเนื้อสัตว์ได้บุญไหม ก็ขอตอบว่าถ้าตอบตามพุทธศาสนาจริงๆ การงดเว้นไม่กินเนื้อสัตว์ไม่ได้บุญ ที่เขาบอกกินเจได้บุญไม่ใช่ เพราะในพุทธศาสนาบุญกิริยาสิบเนี่ย ไม่ไม่มีข้องดเว้นเนื้อสัตว์นะ งดเว้นไม่กินเนื้อสัตว์เนี่ย ไม่มี พระเทวทัตเคยขอให้พระเจ้าบัญญัติ แต่พระเจ้าบอกว่าบัญญัติไม่ให้สงฆ์กินเนื้อสัตว์ พระเจ้าก็ไม่บัญญัติ เพราะฉะนั้น การไม่กินเนื้อสัตว์ เขาบอกว่า เออ ไม่กินเนื้อสัตว์แล้วเขาจะได้ไม่ฆ่า อันนี้ก็ไม่จริง เพราะคุณไม่กินคนเดียวเนี่ย เออคุณกินเนื้อสัตว์วันละเท่าไหร่ หมูถึงขีดไหม เพราะฉะนั้นก็ไม่เกี่ยวอะไรกับคุณเลย เขาก็ยังฆ่ากันปกตินะ เขาไม่ได้งดเว้นเพราะคุณคนเดียวหรอก แต่ถ้าจะได้บุญก็คือดัดกิเลสในตัวคุณ กิเลสในเรื่องการกิน อันนี้ชอบ วันนี้ดัดไม่กิน อันเนี้ยได้บุญนะคะ แล้วก็การไม่กินเนื้อสัตว์เนี่ยทำให้เอ่อ ลำไส้ ลำไส้สะอาดขึ้น เพราะว่าเอ่อ เนื้อสัตว์มันย่อยยาก มีการตกค้าง ทีนี้ถ้าเรางดสักหนึ่งวัน มันก็ทำให้มีการล้างลำไส้นั่นเอง แล้วก็ทำให้กายเบา เพราะว่า ไม่อึดอัด เมื่อไม่อึดอัดเนี่ย ก็สามารถปฏิบัติธรรมได้ดีขึ้น ไอ้อย่างเงี้ยก็จะได้บุญ นะคะ อันนี้ก็ ถามว่าทำไมรู้ คุณประนอมก็เรียนอภิธรรม เรียนพระวินัย เรียนพระสูตรเหมือนกันนะคะ ก็ฝากเอาไว้เป็นข้อคิด ไม่ค้าน ส่วนคนที่นิยมกินก็ไม่ใช่ว่ามันไม่ดี มันก็ดีในระดับหนึ่ง แต่จะบอกว่าการไม่กินเนื้อสัตว์แล้วได้บุญ อันนี้เป็นคำพูดที่ผิดค่ะ สวัสดีค่ะ